ทรงดัดลอนจัดเป็นทรงผมยอดฮิตของสาวๆในยุคนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งในปัจจุบันการทำผมลอนนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าร้านเสริมสวยเสมอไปแต่เราสามารถมีผมลอนเด้งสวยๆได้ด้วยตัวเองเพียงแค่มีที่ม้วนผมคุณภาพดีสักเครื่องติดบ้านไว้เพื่อนำมาดัดลอนเสริมสวยและช่วยแก้ปัญหาผมบางผมลีบแบนช่วยเพิ่ม volume ให้กับเส้นผมของเราและเมื่อพูดถึงแบรนด์ด้านอุปกรณ์การจัดแต่งทรงผมอันดับต้นๆในประเทศไทยก็ต้องยกให้ LESASHA แบรนด์ที่อยู่คู่ผู้หญิงไทยมามากกว่า 26 ปี อย่างไรก็ตามที่ม้วนผม LESASHA ได้มีวางจำหน่ายอยู่หลายรุ่นหลายขนาด รวมทั้งยังมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันอีกด้วยดังนั้นเราจึงได้รวบรวมข้อมูลวิธีการเลือกที่ม้วนผมของ LESASHA มาให้วิเคราะห์กันแล้วค่ะว่ารุ่นไหนที่ใช่สำหรับคุณซึ่งมีทั้งรูปแบบของที่ม้วนผมขนาดของแกนม้วนแถมยังมีการรีวิวที่ม้วนผม LESASHA รุ่นยอดนิยมสำหรับทุกคนอีกด้วยขอแอบกระซิบว่าเราเลือกรุ่นที่มาพร้อมกับนวัตกรรมถนอมเส้นผมทุกตัวด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Jumbo Curl LS 1082 สาวๆคนไหนที่อยากเปลี่ยนลุคสวยไม่ซ้ำต้องลองแกนม้วนผมจาก LESASHA รุ่น Jumbo Curl ที่มาในขนาด 32 มิลลิเมตรกำลังดีช่วยให้ลอนผมขนาดกลางถึงใหญ่เหมาะกับคนที่อยากได้ผมลอนคลายดูเป็นธรรมชาติและสวยหวานแบบเจ้าหญิงและนอกจากจะมีสารเคลือบนาโนทัวมาไลน์ที่ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนแล้วตัวเครื่องสามารถปรับความร้อนได้ตั้งแต่ 130-210 องศา พร้อมจอดิจิทัลที่แสดงตัวเลขอุณหภูมิมีสายไฟยาวถึง 3 เมตรและสามารถหมุนได้ 360 องศา หมดกังวลเรื่องปัญหาสายไฟพันกันไปได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Auto Twist Hair Curler LS 1361 เปลี่ยนให้การม้วนผมกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน โดยไม่ต้องฝึกฝนการบิดม้วนให้ได้ลอนสวยๆเราขอแนะนำเครื่องม้วนผมอัตโนมัติรุ่น Auto Twist เลยค่ะเพราะเครื่องม้วนผมรุ่นนี้จะช่วยให้คุณสนุกกับการทำผมด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้น เพียงแค่จับปอยผมลงเครื่องแล้วกดปุ่มหมุนอัตโนมัติก็จะได้ลอนสวยๆเด้งๆออกมาแล้วแถมยังใช้งานได้อย่างปลอดภัยเพราะมีปลอกป้องกันความร้อนจากแกนม้วนและระบบตัดไฟอัตโนมัติหากเกิดเหตุฉุกเฉินตัวแกนเคลือบด้วยทัวมาลีนและอาแกนออยช่วยปกป้องและถนอมเส้นผมให้นุ่มเงางามค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Jumbo Curl LS 1081 เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับแกนม้วนผมขนาด 25 มิลลิเมตรของ LESASHA รุ่นนี้กันเป็นอย่างดี เพราะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่การันตีคุณภาพด้วยยอดขายหลักพันชิ้น ด้วยแกนขนาดเล็กจึงให้ลุคผมลอนแน่นๆและช่วยเพิ่ม volume ให้ผมดูหนาดูเป็นสาวเฉี่ยวสายฝอสุดเซ็กซี่ ตัวแกนม้วนมีความยาว 155 มิลลิเมตร เหมาะกับสาวผมสั้นถึงยาวปานกลาง ตัวเครื่องมีหน้าจอแสดงตัวเลขอุณหภูมิความร้อนของแกน สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้ตามความต้องการ สำหรับแกนม้วนเคลือบด้วยนาโนทัวมาไลน์ที่นอกจากปกป้องเส้นผมจากความร้อนแล้ว ยังช่วยให้เงางามด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Power 4 Plus Hot Air LS 1183 ต้องยอมรับว่าไดจัดแต่งทรงผมรุ่นนี้สามารถจัดแต่งทรงผมได้ทุกสไตล์จริงๆค่ะ เพราะซื้อ1ได้ถึง5ตั้งแต่หัวไดเป่าผมให้แห้ง หวียืดผมตรง หวีสร้าง volume และหัวม้วนลอนที่มีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ พร้อมเคลือบสารนาโนทัวมาไลน์ที่ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนและระบบไอออนิกที่ช่วยให้ผมเงางาม ลดการชี้ฟูช่วยให้เส้นผมเรียบลื่นสลวยอย่างมีมิติ อีกทั้งยังสามารถปรับระดับอุณหภูมิได้ถึง 3 ระดับคุณจึงสามารถเลือกระดับความร้อนให้เหมาะสมกับสภาพเส้นผมได้เลยค่ะ คุ้มค่าขนาดนี้ต้องมาลองใช้กันดูนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Lavender Auto Spin Hair Curl LS 1556 ไม่ว่าจะลอนแน่นหรือลอนคลายก็ทำได้สวยงามเป็นธรรมชาติ ด้วยเครื่องม้วนผมอัตโนมัติจาก LESASHA ที่มีพร้อมสีม่วงพาสเทลสดใสน่าใช้งาน เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดทำผมเอง เพียงแค่คุณใส่ช่อผมแล้วกดปุ่มเครื่องก็จะทำการม้วนผมให้โดยอัตโนมัติ ตัวแกนม้วนมีความพิเศษเพราะเคลือบด้วยเซรามิกที่ช่วยให้แกนทำความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอและกระจายความร้อนได้ทั่วถึง ลอนผมจึงอยู่ตัวได้ยาวนานขึ้นโดยรุ่นนี้มีขนาดความยาวแกนอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรทำให้ไม่ว่าจะเป็นสาวผมยาวหรือผมประบ่าก็ใช้งานได้อย่างสบายๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Easy Volume LS 0806 จัดแต่งทรงสวยได้ทุกที่ที่ต้องการ ด้วยแปรงม้วนผมไฟฟ้าจาก LESASHA รุ่นนี้ที่มีความโดดเด่นด้านการเคลือบสารนาโนทัวมาไลน์หมดกังวลเรื่องปัญหาผมแห้งเสียจากการโดนความร้อน มาพร้อมขนาดแกน 26 มิลลิเมตรจะม้วนเป็นลอนหรือม้วนงุ้มปลายก็ทำออกมาได้ลอนสวยงามเป็นธรรมชาติ อุณหภูมิปรับได้ถึง 4 ระดับตั้งแต่ 130 ถึง 190 องศา คุณจึงเลือกระดับความร้อนที่เหมาะสมกับสภาพเส้นผมได้ อีกทั้งตัวเครื่องยังมีน้ำหนักเบา พกพาไปไหนก็ได้แม้ในต่างประเทศเพราะใช้ระบบไฟฟ้า 2 ระบบ 110V 230V จึงใช้งานได้ทั่วโลกเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Auto Spin LS 1243 อีกหนึ่งรุ่นแกนม้วนผมจาก LESASHA ที่ทำมาตอบโจทย์สาวๆที่ชอบกังวลเรื่องการบิดจับอุปกรณ์ให้เป็นลอน ไม่ว่าจะการจับอุปกรณ์ให้ถูกองศาหรือการม้วนเข้าออกที่ดูยุ่งยาก โดยเฉพาะกับมือใหม่ แต่หากเลือกใช้รุ่นนี้แล้วล่ะก็เพียงแค่สาวๆนำแกนม้วนมาหนีบที่ปลายผมแล้วกดปุ่มหมุนซ้ายขวาตามทิศทางลอนผมที่เราต้องกระสน เครื่องก็จะม้วนผมขึ้นมาเป็นลอนให้เราอย่างสวยงามค่ะ นอกจากนี้แกนม้วนยังเคลือบด้วยนาโนทัวมาไลน์เช่นกัน แถมยังมีปุ่มปรับระดับความร้อนได้ 4 ระดับและสามารถใช้งานได้ทั่วโลกด้วยแรงดันไฟฟ้า 100-240 V ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Easy Volume ซิลิโคนรุ่น LS 1010 แปรงม้วนผมไฟฟ้าที่ตอบโจทย์สาวๆที่กลัวผิวไหม้จากการโดนความร้อนของแกนที่ม้วนผม เพราะตัวแกนม้วนปกคลุมด้วยขนแปรงซิลิโคนอ่อนนุ่มที่สามารถสัมผัสได้ขณะใช้งาน อีกทั้งยังช่วยถนอมเส้นผมและหนังศีรษะ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดจับม้วนผมได้อย่างถนัดมือออกแบบมาในสีชมพูสุดน่ารักทั้งเครื่อง รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับขนาดของแกนม้วนผมอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร สามารถม้วนเป็นลอนผมขนาดเล็กก็ได้ หรือจะนำมาม้วนตรงโคนผมไม่ให้ผมลีบแบน เพิ่ม volume ให้ดูสวยยิ่งขึ้นก็ได้เช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Mini LOLLIPOPS Hair CURLER รุ่น LS 1631 มาต่อกันที่ที่ม้วนผม mini lollipop จาก LESASHA ที่มาพร้อมขนาดมินิดีไซน์น่ารักพกพาง่ายทั้งยังมีประสิทธิภาพการใช้งานสูง ช่วยให้การจับลอนม้วนผมง่ายยิ่งขึ้นตั้งแต่โคนถึงปลายผมสำหรับตัวแกนร้อนทางแบรนด์ได้เคลือบด้วยเซรามิกที่มีคุณสมบัติช่วยทำให้ผมเงางาม อีกทั้งยังทนต่อการขีดขูดและสารเคมี ตัวเครื่องมีขนาดแกน 25 มิลลิเมตร เพื่อให้คุณทำผมลอนขนาดพอดีพอดีโดยไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปได้ แถมยังมาพร้อมปลอดพลาสติกกันความร้อน ที่เมื่อใช้เสร็จแล้วเก็บเข้ากระเป๋าได้เลย เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบออกทริปเที่ยวต่างจังหวัดมากๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือที่ม้วนผม LESASHA รุ่น Magic Hair Curler LS 1176 เอาใจสาวๆที่ชอบสีสวยหวานอย่างสีชมพูกันบ้าง โดยที่ม้วนผมรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่สีสันสวยงามเท่านั้น แต่ยังมีจุดเด่นอย่างแกนเคลือบเซรามิกสีชมพู ซึ่งการเคลือบเซรามิกนั้นมีคุณสมบัติในการใจความร้อนได้ดีและสม่ำเสมอ ทำให้แกนม้วนผมร้อนเร็วขึ้นพร้อมให้ลอนผมสวยตลอดวันสำหรับแกนม้วนรุ่นนี้มาในขนาด 25 มิลลิเมตร ให้ลุคลอนผมเล็กๆน่ารักตัวเครื่องมีเพียงสวิตช์เปิดปิดแต่ก็มีด้อยน้อยเนื่องจากไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ จึงอาจไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาผมแห้งเสียนะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด